รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุจังหวัดเชียงใหม่ได้รับวัคซีน สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ โดส ร่วมระดมฉีดวัคซีน หนึ่ง ล้านเข็มทั่วไทย เนื่องในวันมหิดล ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายรัฐพล นาราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะ ประธานคณะกรรมการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันมหิดล กระทรวงสาธารณสุขมีการรณรงค์การฉีดวัคซีน โดยวางเป้าหมายการฉีดวัคซีนทุกเข็มรวมกันให้ได้ หนึ่ง ล้านโดส ให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ โดยเป็นการฉีดแบบไขว้ คือเข็มที่หนึ่ง ชิโนแวค และเข็มที่สอง แอสตราเซเนกาสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนในแคมเปญนี้จำนวน สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ โดส เพื่อฉีดให้แก่กลุ่มบุคคลทั่วไปที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ลงทะเบียนในระบบกำแปงเวียง และให้เข้ารับการฉีดวัคซีนตามศูนย์ฉีดต่างๆ โดยในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่มีจำนวน สี่ ศูนย์ฉีดได้แก่ ศูนย์ฉีดพรอมเมนาดา ศูนย์ฉีดเซ็นทรัลเฟสติวัล ศูนย์ฉีดศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ฉีดอุทยานหลวงราชพฤกษ์ และโรงพยาบาลศูนย์ฉีด ส่วนพื้นที่ต่างอำเภอจะมีโรงพยาบาลประจำอำเภอเป็นศูนย์ฉีด โดยที่ผ่านมาได้มีการสั่งการให้หน่วยฉีดทุกแห่งติดตามยอดผู้ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ซึ่งจะเป็นการเรียกคิวในระบบกำแปงเวียงและส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้ยืนยันว่าประชาชนจะฉีดที่ศูนย์ฉีดใด ซึ่งตอนนี้มีผู้ตอบรับแล้วกว่า หกพัน คน ดังนั้นขอให้ผู้ที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วให้รีบแจ้งกลับภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งผู้ที่เข้าฉีดจะต้องได้รับ เอส เอ็ม เอส และจะไม่มีการเปิดรับแบบ Walk-in นอกจากเป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้ว ยังได้จัดสรรวัคซีน แอสตราเซเนกา เข็มสาม หรือ booster dose สำหรับกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่รับวัคซีนชิโนแวคครบ สอง เข็ม ในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ด้วย โดยให้พิจารณาฉีดในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรด่านหน้า กลุ่มกู้ชีพกู้ภัย และบุคลากรด่านหน้าอื่นๆ ที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า และบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาคณะกรรมการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ติดตามผลการดำเนินงาน และหารือแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรค และผลการดำเนินการของศูนย์ฉีดทุกแห่งมาโดยตลอด และร่วมกันกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยได้ให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนแก่กลุ่มเป้าหมาย หกศูนย์แปด ให้ได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ เพื่อจะได้เปิดโอกาสให้แก่กลุ่มเป้าหมายอื่นของจังหวัดเชียงใหม่ได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันต่อไป